สวัสดีค่ะ มีเวลาแต่งหน้า10นาทีทำยังไงนะคะ วันนี้อิ๋วรีบจริงนะคะ แต่ก็อยากจะไลฟ์นะคะ เสียงชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเพลงต้องเอาเบาๆคลอๆนิดนึงนะคะ โอเค เริ่ม <coughs> กันเลยนะคะ อันนี้ใช้เซรั่มก่อนเลย นี่ค่ะไฮยาเซรั่มนะคะ ชอบมากเลยละมุนมาก เวลาเราแต่งหน้ารีบๆ คือแบบว่า เราจะต้องเอา จุดที่สำคัญก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ อิ๋ว ได้โจทย์มาว่าแต่งหน้า10นาที ทำไงนะคะ เอาง่ายๆเลยแบบอิ๋ว อันนี้ตอนนี้อิ๋วกำลังลงตัวเซรั่มตัวนี้อยู่นะคะ เป็นไฮยาเซรั่มนะคะ อย่างที่บอกว่า ของอิ๋วเนี่ยชอบลง2รอบ เมื่อสักครู่มันซึมไปหมดละ ต้องการความอิ่มน้ำของผิว ตอนนี้หน้าหนาวนะคะ อากาศเริ่มแห้งแล้ว เหมาะมากเลย ถ้าใครที่แบบ ผิวเริ่มคันนะคะ อิ๋วก็เริ่มคันตัวนะ ตอนนี้ คือผิวมันแห้งไง บางทีบางคนอาบน้ำอุ่นอะไรเงี้ยก็จะเริ่มคัน แต่ผิวหน้าเราก็แห้งตามเลยนะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอาลี สวัสดีทุกคนนะคะ โอเค เราลูบจนซึมละ เขาจะไม่เหนียวเลยนะ เซรั่มตัวนี้ นี่นะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ของมาแล้วนะคะ พรุ่งนี้ ก่อนหน้านี้จัดโปรโมชั่นไปนะคะ 500 บาทส่งฟรี ออเดอร์ไปแล้ว 50 ขวดนะคะ สำหรับใครที่ไม่ทันโปรโมชั่น นะคะ ก็ซื้อในราคา 600 บาท นะคะ อันนี้เราลงฟิลเลอร์นะคะ วันนี้อิ๋วจะใช้รองพื้น Air Coverage จะเป็นรองพื้นที่มีกันแดด ลงตัวนี้เขาไม่ให้พูด <laughs> เดี๋ยวจะเป็นริ้วรอยนี่นะคะ ตัวนี้ฟิลเลอร์นะคะ เป็นฟิลเลอร์ กลบร่องลึกทำให้ผิวเราเรียบ 10 นาทีผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวพูดเยอะจะไม่ทัน พอเราลงฟิลเลอร์เสร็จนะคะ อิ๋วลงแป้ง Air Coverage ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่แห้งเป็นแป้งเลย เหมาะสำหรับวันที่แบบเรารีบๆ เนี่ยพอลงตัวฟิลเลอร์แล้วผิวจะเรียบขึ้น อิ๋วจะมีปัญหาพวกสิวประจำเดือนนะคะ สิวฮอร์โมนรอบปากเลย เสียงอิ๋วชัดไหมคะ ถ้าชัดเดี๋ยว ใครช่วยแจ้งอิ๋วนิดนึงว่าเสียงชัดไหม นี่นะคะ ลงแป้ง Air Coverage นะคะ อิ๋วลงเบอร์2 เราลูบไปเลย เราลูบไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมากดย้ำทีหลัง ถ้าอาจจะไม่สวย <laughs> วันนี้ไม่มีเวลาประดิษฐ์นะคะ พอเราลงบางๆเสร็จปุ๊บ เราก็มากดรองพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ พอรองพื้นตัวนี้ใช้ง่ายมาก แล้วก็มีกันแดดด้วยนะคะ มีกันแดดด้วย SPF 50 PA บวกบวกบวก คือมันเป็นเนื้อแมทที่คุมมันดีมาก เนี่ยค่ะ พอลงไปปุ๊บ เขาก็จะแนบติดไว้กับผิวเลย แล้วเราก็กดย้ำนิดๆ สำหรับรอยสิวนะคะ เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะ ตัวนี้ปิดรอยสิวได้ ปิดกระปิดฝ้าได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝ้ากระที่เข้มมากๆเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้สติกเสริมไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะคอนเซปต์เขาก็คือบางเบาเนาะ แอร์เนาะ บางเบานะคะ ตัวนี้ โดยส่วนตัวอิ๋วชอบลงบางๆเลย ถ้าเป็น everyday look ปกติเลยนะคะ ชอบบางๆ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าลงหนาปุ๊บเนี่ย ดูหน้าเรามีอายุ เนี่ยค่ะ แล้วอิ๋วก็กดทับบริเวณที่มันเป็นรอยสิว กดไป พี่คะหนูเพิ่งเข้ามาค่ะ รองพื้นตัวไหน รองพื้นตัวนี้จาก Air Coverage นะคะ เป็นรองพื้นที่แห้งเป็นแป้งได้เลยนะคะ สำหรับคนผิวแห้ง ช่วงหน้าหนาวใช้ตัวนี้ได้เลยไม่ต้องลงแป้งฝุ่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผิวมันหรือผิวผสมแบบพี่อิ๋วเนี่ย ก็ลงแป้งฝุ่นเพื่อเซตรองพื้นนิดนึง เพื่อจะให้รองพื้นติดทน แต่ถ้าใครผิวแห้งหรือทำงานในออฟฟิศเนี่ย ตัวนี้เหมาะมากนะคะ มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนียนฉ่ำตลอดทั้งวันเลย ลงแล้วคือแบบสวยเลยนะคะ ตัวนี้อิ๋วปิดรอยสิวเห็นไหมคะ อิ๋วปิดรอยสิวแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ แป้ง Air Coverage ตัวนี้ เขาจะ มีกันแดดด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ มีกันแดด SPF 50 วันนี้พี่อิ๋วไม่ลงกันแดดนะคะ ก็คือจะลงแป้งตัวนี้แล้วจบนะคะ เป็นวันสบายๆเบาๆนะคะ เพราะว่าออกไป ทานก๋วยเตี๋ยวแป๊บเดียวนะ แล้วก็ไปส่งรองพื้นลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้มีนัดรับรองพื้นด้วย นะคะ พี่อิ๋วกดแล้วนะคะ กดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าจะเลย10นาที <laughs> ยังไม่ได้เขียนคิ้วเลย เนี่ยถ้ามีบรรยายหรือมีพูดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ มันก็จะช้าไงนะคะ แล้วก็พี่อิ๋วเซตด้วยแป้งฝุ่นนิดนึง เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราผิว ผสม ถ้าหน้าหนาวผิวอิ๋วจะเป็นผิวผสม แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ก็กลายเป็นคนผิวมัน เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ อิ๋วใช้แป้งฝุ่น Y1 นะคะ เป็นแป้งฝุ่น ที่ยอดขายอันดับหนึ่ง ในเพจอิ๋วตอนนี้ เป็นแป้งฝุ่นที่ช่างแต่งหน้าชอบมาก หนึ่งคือปริมาณเยอะ สองคือมันบางเบา แล้วก็ เป็นแป้งฝุ่นที่ช่วยเซ็ตรองพื้นให้ติดทนนาน แล้วก็เนียนใสมาก แป้งฝุ่นตัวนี้ใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ ใช้ได้ทุกสีผิวเลย ที่ช่างเขาชอบเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเซ็ตรองพื้นเนี่ยทำให้หน้ามันผ่องออร่า นะคะ แป้งบางตัวเนี่ยพอเวลาเซ็ตรองพื้นปุ๊บเนี่ยทำให้สีรองพื้นมันเพี้ยน นะคะ โอเคนะคะ โอ้โห คนเข้ามาดู 33 คนเลยเหรอ วันนี้วันธรรมดาเนาะ อิ๋วเขียนคิ้วนิดนึงนะคะ ก่อนเขียนคิ้วเดี๋ยวดัดขนตานิดนึง ดัดขนตา สเต็ปคือถ้าแต่งหน้า10นาทีเนี่ยไม่มีเวลาประดิษฐ์เยอะเลย ลงพื้นให้เนียนๆ ปัดมัสคาร่านิดๆ เขียนคิ้วหน่อยๆ ปัดแก้มทาปากจบ ไม่มีเวลาคัดเบ้านะคะ ไม่สามารถ <laughs> แต่จริงๆตาเปลือยๆอ่ะ สวยนะ สวยอีกแบบ เสร็จแล้วก็คือเขียนคิ้วเลยนะคะ อยู่ใช้ดินสอเขียนคิ้วตัวนี้ขายดีมากเลย เป็นดินสอเขียนคิ้ว3มิตินะคะ หัวเป็นสามเหลี่ยมนะคะ มีขายที่เพจเราด้วยนะคะ เป็นนำเข้าจากเกาหลีนะตัวนี้ ถ้าใครที่ไม่มีเวลาเนี่ยตัวนี้เหมาะมาก ก็คือใช้เขียน มันจะไม่ทื่อไม่แข็งนะคะ แล้วก็ไม่เป็นก้อนด้วย ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อดีมาก เมื่อก่อนเขียนคิ้วอ่ะ มันเป็นเนื้อครีมใช่ไหม พอเวลาโดนเหงื่อปุ๊บมือป้ายปั๊บหางขาด แต่ตัวเนี้ยคือเป็นเนื้อแว็กนะคะ เนื้อมันจะเป็นเนื้อแว็กเหมือนเทียนไข พอลงไปแล้วมันจะนุ่มลื่น อยู่ก็จะเขียนตามรูปคิ้วธรรมดาเลยวันนี้จะไม่อะไรเยอะ นะคะ วันนี้ไม่ได้กันคิ้วด้วย ถ้ากันคิ้วจะสวยกว่านี้ เนี่ยค่ะ ลงตามรูปคิ้วได้เลย แล้วเราก็ใช้แปรงที่มีอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จขนคิ้วนิดนึง เสร็จแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะดินสอเขียนคิ้วนี่แหละ ตัดขอบนิดนึง ไลฟ์นี้ไม่นานนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ อยู่ด้วยกันก่อนนะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วอิ๋วจะใช้มาสคาร่าเจลเซตนิดนึงนะคะ เพื่อให้ขนคิ้วมันเรียงเส้นเนาะ ระแวงนะ กลัวแฟนมาตาม แฟนบอกให้เวลา10นาที แต่งหน้าตามใจผู้ชาย <laughs> เสร็จแล้วใช้ brush contour ลงนะคะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ วันนี้จะแต่งแนวแบบว่า เบสิกมากๆเลยนะคะ เท่ๆนิดนึง นี่ใส่กางเกงยีนกับเสื้อยืด นี่นะคะไล่ดั้งนิดนึงให้มันมีโครง ขนาดแต่งหน้าแบบด่วนยังต้องไล่ดั้งหรือไล่ค่ะ เพราะว่า มันจะทำให้หน้าเราแบบดูดีอ่ะ ดูอินเตอร์อ่ะ จะบอกว่า <laughs> เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะ แล้วก็ปัด shading นิดหนึ่งนะคะ สีน้ำตาลเมื่อสักครู่นะคะ ปัด shading อีกไม่รู้ว่ามุมกล้องมันแหงนไปไหม แต่ตอนนี้คงปรับไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> สงสารตัวเอง นี่นะคะ ปัด shading เลย ขยี้ไปเลย อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้านะคะ อีกว่าต้องมี เพราะว่ามันจะทำให้การแต่งหน้าของเราดูนัว ดูกลืน คือมันละมุนนะคะ คือถ้าใครไม่มีตัวนี้ไปซื้อมาใช้เลย ราคาดีมาก ราคาเต็มจำไม่ได้ แต่ถ้าราคาสมาชิก Giffarine อยู่ที่ 315 บาทนะคะ มี3สี เนี่ยมันจะละมุนละมุนไม่ดำไม่เข้มนะคะ เป็นเนื้อแป้งปรับโทนสีผิวที่ดีมากมาก อย่างก่อนหน้านี้เคยใช้ของเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ราคาประมาณ1,000 กว่าบาท ของยี่ห้อที่ขึ้นต้นด้วย N นะคะ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ได้เบ้าหน้าที่แบบว่า โอเคละนะคะ เดี๋ยวเราปัดแก้มกันนิดนึง มีปัดแก้มกับปัดไฮไลท์ ขอปัดไฮไลท์ก่อนละกันนะ ไฮไลท์ก็คือช่องกลางนะคะ ช่องกลาง ปัดให้หน้าเราดูสว่างนิด เสร็จแล้วปุ๊บก็ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มในตลับนี้เลยนะคะ สี อันนี้จะเป็น palette สีชมพูนะคะ อมชมพู แต่จริงๆอิ๋วว่าน่าจะเป็นส้ม เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นส้มนะ เป็นส้มจะโอเคกว่า อันนี้ก็เป็นชมพู เป็นสีส้มนะคะ อันนี้ถ้าใครดูแล้วชอบช่วยแชร์ด้วยนะคะ ช่วยแชร์ให้อิ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับใครที่แชร์ให้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสวยๆนะคะ เสร็จแล้วปัดมัสคาร่าเลยค่ะ ปัดมัสคาร่าเลย ปัดให้เรียงเส้นเลยนะคะ มัสคาร่าห้ามให้เป็นก้อนนะคะ ต้องเรียงเส้นเท่านั้น รองพื้นแบบสติ๊กใช้ดีมากจริงๆ หน้าเนียนมาก ขอบคุณค่ะ ไม่โป๊เลยค่ะ ตอนแรกลังเลพอเห็นไลฟ์คุณอิ๋วใช้เลยตาม ขอบคุณมากๆนะคะ คุณทานสุราพัฒน์ใช่ไหมคะ คุณตาลใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะ ใช้รองพื้นสติ๊กบอกว่าหูยแน่นมากเลย ดีมาก งานดีมาก ประทับใจมาก ต่อไปนี้ก็คือเดี๋ยวต้องทำรีวิวลูกค้า ลูกค้าคนไหนส่งรีวิวมาแจกค่ะ แจก ลูกค้าคนไหนถ่ายภาพส่งรีวิวมาให้อิ๋ว สั่งสินค้าก็มีของแจกเลย เดี๋ยวอิ๋วจะประกาศทางเพจนะคะ สวยแล้วเราต้องบอกต่อนะคะ เป็นการตลาดแนวใหม่ มันเกิดจากผู้บริโภคที่ใช้จริงๆนะรองพื้น Giffarine เขาขายได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ แล้วถ้าใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ ตอนนี้อิ๋วก็เปิดรับอยู่นะคะ อ่ะทาปากเลยนะคะ ตอนนี้ มือสั่นเพราะหิวข้าว <laughs> โอเค ก็คงได้ลุคประมาณนี้นะคะ เพราะเรามีเวลาไม่มากนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าจะเติม ความเปล่งประกายให้กับผิวก็ต้องเติมไฮไลท์เพิ่ม แต่อิ๋วว่าประมาณนี้โอเคนะ อิ๋วไม่ชอบแต่งหน้าขาว อิ๋วชอบแบบแต่งหน้าให้มันดูแบบกลืนๆดูแทนๆ ลิปมีขายหรือเปล่ามีค่ะ คุณแอปเปิลซูซ่านะคะ อิ๋วมีขายนะคะ ลิปอยู่ในอัลบั้มลิปนะคะ เข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวอิ๋วแชร์ไว้ให้ที่หน้าเพจนะคะ เข้าไปดูได้ ลิปไม่แพงนะคะ ลิป340 บาท โอเค finish แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนออกจากบ้านพกแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแป้งซับมันนะคะ จะเป็นเนื้อแบบประมาณอย่างนี้นะคะ อยู่ใช้ตลอดเลยนะคะ ถ้าแต่งหน้าเสร็จเราจะเอาแป้งเนี่ยเก็บรายละเอียดตรง ผิวเราก็ได้ มันจะทำให้รูขุมขนเบลอ ทำให้รูขุมขนเล็กลงนะคะ แล้วก็ถ้าใคร พกตัวนี้นะคะ ไม่ต้องใช้กระดาษซับมันเลย ไม่ต้องเติมแป้งเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งที่เติมระหว่างวันได้ วันนี้ไม่ได้ปราณีตเลยนะคะ ก็คือเอาเวลาตามจริง <laughs> ไม่รู้กี่นาทีแล้วนะคะ โอเคนะคะ อิ๋วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวอิ๋วขอตัวก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรนะคะ พิมพ์มาที่ inbox เลยนะคะ เดี๋ยวอิ๋วตอบให้นะคะ ทุก inbox นะคะ อิ๋วเป็นคนตอบเองนะคะ ถามได้ ถามเยอะๆก็ได้นะคะ <laughs> ไม่ได้ราคานะคะ สีลิปเบอร์อะไรใช่ไหมคะ อิ๋วใช้เบอร์5นะคะ เบอร์5ชื่อว่ามอคค่านะคะ เบอร์5สวยมากๆ แล้วก็ติดทนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีตัวบำรุงริมฝีปากด้วยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ